เชิญท่านอุบลศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมเนกบุญศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีพรรคเพื่อไทย ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและก็ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับที่ได้กรุณาทั้งยื่นญัตติทั้งเซ็นสนับสนุนรับรองแต่ละญัตตินั้น ฟังตั้งแต่ตอนต้นจนจบ ก็ได้รับข้อมูล และก็ ต้องขอบคุณ ท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายทุกท่านนั้นมีความเข้าใจในการบริหารจัดการ ในการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนั้นโดยเฉพาะยิ่งญัตติกับทุกญัตติคือจะตั้งกระทรวงท้องถิ่นนั้นเห็นว่ามีความจำเป็น เนื่องจากว่าเท่าที่ผ่านมานั้น หน่วยงานทุกหน่วยงานก็ไปลงอยู่ที่จังหวัด ไม่ว่ากระทรวงกระบวงกรม ทุกกระทรวงไปอยู่ที่จังหวัด ในขณะเดียวกันผู้ที่รับผิดชอบดูแลคือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยนั้นต้องยอมรับว่าเป็นกระทรวงที่มีบทบาทสูง แต่ในขณะเดียวกันพื้นฐานในการปกครองนั้นต้องยอมรับว่าไม่ได้เก่งทุกสาขาอาชีพไม่ว่ากระทรวงศึกษาไม่ว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ว่ากระทรวงเกษตรไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ว่ากระทรวงยุติธรรมทุกอย่างก็ขึ้นกับผู้ว่าการจังหวัด ดังนั้นแน่นอนครับ ทำให้การบริหารจัดการนั้นไม่สามารถจะลงล่วงลึกไปถึงรากหญ้าของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ในชนบท แน่นอนครับการปกครองชนชั้นใดผมเคยกราบเรียนว่า ชนชั้นใดเมื่อมีโอกาสมาปกครองมีอำนาจก็จะปกครองและจะรักษาประโยชน์ของชนชั้นนั้นแต่ถ้าหากว่าการกระจายอำนาจลงไปในพื้นที่แล้วไม่ว่าอบต.ไม่ว่า เทศบาลตำบลเทศบาล เมืองหรือเทศบาล นคร หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรที่การกระจายอำนาจไปก็จริง แต่การพื้นที่ในการบริหารจัดการนั้นก็จะสับสนนิดหนึ่ง ผมได้กราบเรียนไปเบื้องต้นแล้วว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นไม่มีพื้นที่ในการบริหารจัดการ มีหน้าที่ไปสนับสนุนกับท้องถิ่นคือทั้งเทศบาลทั้ง ตำบล พื้นที่ใดก็ตามครับถ้าหากว่าท้องถิ่นนั้นไม่อนุญาต ให้ดำเนินการโครงการดังกล่าวก็ไม่ได้เพราะการทำงานนั้นจึงไม่ประสานกันจะมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังพอสมควร ดังนั้น ถ้าหากว่าสมาชิกทั้งหลายเห็นว่าควรจะกระจายอำนาจโดยการศึกษาการจัดตั้ง กระทรวงท้องถิ่นแล้วนั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงเดียวกัน ส่วนคณะกรรมการทั้งหลายได้ตั้งเสนอให้ตั้งกรรมการวิสามัญ นะครับหรือจะตั้งสามัญ แต่ขณะนี้เป็นที่ทราบว่าวันนี้คณะกรรมการวิสามัญคณะหนึ่งคือไปรอรับอยู่แล้วว่าเนื่องจากว่าเป็นญัตติคล้ายๆกัน และกระจายอำนาจเหมือนกัน ดังนั้นก็กราบเรียนท่านประธานว่า อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นการบริหารงานบ้านเมืองให้ไปสู่ความเจริญทัดเทียมกัน ท่านประธานจะสังเกตได้ว่าบางพื้นที่ตำบลที่อยู่ห่างไกลงบประมาณมีน้อยก็ไม่สามารถจะดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงดังที่ผู้อภิปรายได้หลายท่านได้อภิปรายไปเยอะแล้วว่าปัญหาต่างๆนั้น มีความไม่เสมอภาคกันไม่ว่างบประมาณไม่ว่าบุคลากร และบุคลากรส่วนใหญ่นั้นก็ไปจากส่วนกลาง ส่วนกลางแน่นอนครับไม่เข้าใจธรรมเนียมประเพณีของแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่ของแต่ละท้องถิ่นว่าธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างไร ดังนั้นผมในฐานะผู้ที่ คนหนึ่งที่ได้ผู้เสนอยติ ขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการจัดตั้งกระทรวง ท้องถิ่น ก็ต้องขอขอบคุณครับขอสรุปว่าสนับสนุนทุกยติเหมือนกันคล้ายๆกัน และถ้าหากเป็นไปได้ผมกราบเรียนท่านประธานเพิ่มเติมนิดนึง นะครับถ้าหากเป็นไปได้นั้น เพื่อความเจริญก้าวหน้า เนื่องจากการบ้านการเมืองก็มีความขัดแย้งกันพอสมควร นะครับถ้าหากว่าจะผลักดันให้มีรัฐมนตรีประจำจังหวัดก็จะเป็นดีอย่างยิ่งครับฝากไปถึงกรรมาธิการครับลองศึกษาที่ครับว่าวันนี้ถ้ามีกรรมการรัฐมนตรีประจำกระทรวง ไปสู่ที่จังหวัด หรือเรียกว่ารัฐมนตรีประจำจังหวัด ผมคิดว่าจะบริหารอย่าง สายตรงกับรัฐบาลอันนี้ ให้แนวทางความคิดกรรมาธิการต่อไปว่าลองศึกษาดูที่ว่าเป็นไปได้ไหมความเจริญจะก้าวหน้าเหมือนกันไหมทุกจังหวัดก็กราบขอบพระคุณท่านประธานอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ